มนุษย์มาอาศัยชั่วคราว มาอาศัยอยู่เพื่อสร้างบารมี มาอาศัยอยู่เพื่อสร้างคุณงามความดี มาอาศัยอยู่เพื่อสร้างเนื้อสร้างตัว แต่เมื่ออยู่นานๆไป ก็ไม่เข้าใจว่าเป็นผู้อาศัยอะไร มาถือเอาเลยมาอาศัยบ้านคนอื่นอยู่ โลกนี้เหมือนที่อาศัย เรามาอาศัยโลกอยู่ชั่วคราว มายืมเขาอยู่ เจ้าของเขาเมตตาให้หยิบยืมอยู่ แต่พออยู่นานเกินไป ทำบ้านทำสวนไร่นาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเลี้ยงหมา ทำบ้านอยู่ถาวรหรือเอาเลยไง เจ้าของเข้ามาดูเฮ้ย แล้วทำไมมึงสั่งถาวรวัตถุมากมายอย่างนี้กูให้อยู่ชั่วคราวเด็ก กูเขา คอกปรปักแล้วเป็นว่าคือว่าหมอนะ ก็มึงกูจะทำตอนทำมึงไม่มาพูดสักทีกูเลยสั่งเอาหมดเลยว่ะเอา คราวนี้เจ้าของเขาก็บอกว่าไม่ได้ เขาจะฟ้องขับไล่ ตัวเองก็ต่อสู้คดีความ โลกนี้เหมือนของที่เรายืมเขาอาศัยเขาอยู่ แต่พออยู่นานๆไป ก็มาหาเมียหาลูกหาผัวหาพ่อหาแม่หาสมบัติหาไร่หานาหาเรือกหาสวนหารถหาอะไรมั่นคงอ่ะก็นี่ เจ้าของเขามาทวง โวยวาย เพราะว่า ของเองแท้ๆเองทำดูที่เพื่อนบ้านแถวนี้เขาก็ทำกันหมด ขึ้นบ้านคนนั้นถ้าโกงก็โกงหมดนี่แหละเอาก็โกงหมดเลยกันนี้ เจ้าของก็บอกเออมึงคอยเวลาเดี๋ยวกูจะเอาคืนให้หมดนี่แหละเขาว่า เขาให้อยู่ชั่วคราว โลกนี้ เป็นที่อาศัยเรามาอาศัยบ้านคนอื่นอยู่ชั่วคราว แต่พออยู่ต่อไป ทุกห้องนอนที่อาศัยอยู่ทำเองบ้านเองปลูกขึ้นในห้องนั้นนะ เอาลูกเอาผัวเอาเมียเอารถเอาอะไรมาสร้างอยู่ในห้องเต็มหมด เขาให้อยู่ชั่วคราว เขาไม่อยู่แค่ในห้องเลยก็นี่ ออกไปข้างนอกจับจองข้างนอกอีกนากูไร่กูสวนกู บ้านกูรถกูยังให้ลูกเต้าไปยึดครองตรงนู้นอีก มึงไปอยู่เอาบ้านนู่นเนอมึงไปอยู่เอาบ้านนี่เนอจังหวัดนู่นเนอจังหวัดนี่เนอ ลูกกันนั่นให้ไปจับจองเอาพิษณุโลกอีกเอา นักเอาไปอีกเอา ตัวเองโกงไม่พอให้ลูกไปโกงพิษณุโลกเอาผัวเขานู่นเนอไว้ ไปจองเอาอีก ดูดิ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  โกงคนเดียวไม่พอพาลูกพาเต้าโกงเขาอีกคนเดียว โกงเอาสมบัติของโลกว่าเป็นของเรา พอเขาทวงขึ้นมา เดี๋ยวก็ทวงฟันไปแล้วมึงเอาฟันมามึงใช้นานแล้ว ฟันก็ต้องถอนออกทีละซี่สองซี่ มึงเอาหัวมาเมื่อก่อนผมมึงเต็มหัวล่างแล้วหัวงอกแล้ว เอาหนังมามึงใช้นานแล้วเสืออันนี้เสือคือเนื้อหนังนี่ เหี่ยวย่นแล้ว เอาขามา มึงใช้ขานานแล้วจอบเสียมเสามานี่ มันก็เอาคือ ทวงทีละอย่างสองอย่าง ทวงหนังให้เหี่ยวย่น <coughs> ทวงตับไตหัวใจปอดลำไส้ ให้เริ่มทำงานช้าลงผิดวิปริตไปหมด ทวงตาที่เคยดีก็ต้องใช้ตาสองตาสามตา ต้องใช้ของปลอม ดูได้ยืมก็จนใช้แล้วก็ทำของเขาเยี่ยนเสียหมด ทำของเขาดีๆนะไปทำของเขาเสียหมดเขานี่ ยืมจอบยืมเสียเอาเลยเขานี่โกง ไปโกงเอาของโลกว่าเป็นของเรา ไปโกงแผ่นดินว่าเป็นของของเรา เขาให้ยืมเองก็เข้าใจเป็นของเอง เพราะถือนานไปแล้วนิสัยคือ จะเอาแหละ จะเอาของเขา ตัวเองไม่อยากพึ่งลองยืมจมูกเขาหายใจ เห็นไหม เราจะเอาด้วย เอาหมด พอเอาพอเจ้าของเขาทวงก็จะอะไรทวงเร็วนักหนา จะแค่ไม่นานเอง ขอผ่อนผันอีกสักหน่อยไม่ได้นี่50 60 ปีแล้วก็ยัง วันว่าทวงเร็วอ่ะ ที่เอาขนาดไหนเนี่ย ยืมแล้วก็ไม่มีส่งต้นส่งดอก <coughs> โกง ทั้งต้นทั้งดอกแล้วยังไปออกดอกผลอีกนะ เอาของเขาไปออกดอกออกผลเป็นลูกเป็นเต้าเป็นเงินเป็นทองเป็นไร่เป็นนาไปจองตรงไหนนะ โกงร่างกายอย่างเดียวยังไม่พอเนื้อหนังยังไปโกงเอาที่ดินอีกนี่ ดินตรงโคกของกูตรงนั่นก็ของกูตรงบ้านนี่ก็ของกูตรงนาวัด โบสถ์ก็ของกูแบบนี้แต่ชาญไม่เอาแล้วนี่ตรงนั้นของเองตรงนี้ของเองมัดขนาดดูแลดูแลดูเดียวเดี๋ยวไปจับไปจองไปโกงโกงไม่พอนะโกงคนเดียวเอาคนเดียวไม่พอนะโกงเนื้อหนังไม่พอนะไปโกงเอาดินอีก ไปโกงเอาเมียอีกไปโกงเอาลูกอีกให้ลูกไปโกงอีก ผมบอกลูกไปโกงเอาอีกเอา นักนากันหาบนุ่นเลยกันนี่เอา ลืมไป เลยเข้าใจว่าเป็นของเองจริงๆทั้งเองมา <coughs> เพื่อจะยืมใช้เท่านั้นเอง เหมือนของใช้ในบ้าน เหมือนบ้านอาจารย์ไอ้ชัด ของทุกอย่างที่เราเอามาเครื่องไฟฟ้ามาวางเดี๋ยวเขาก็เอาไปหมด เราก็ได้แค่ค่าจ้างเงินทองไปซื้อมาใหม่อีกใส่อีก เขาก็บอกอยู่ว่าของยืมเอามาใช้ เอาไปใช้เดี๋ยวมันก็เสีย แล้วก็วาง แล้วตอนนั้นก็หายไปอีกเอามาใส่อีก ให้มันเต็มอีก ไปโกงเอาของโลกมาแล้วก็เอามาขายก็ได้ค่าจ้างรางวัลเป็นเงินเป็นทองเขาอีก ก็ในของนั้นเอามาเพื่อให้คนอื่นทั้งนั้น เขาบอกอยู่ของอันนี้มันเป็นของคนอื่นที่เขาจะเอาไปท่านอาจารย์เคยเอาเก็บไว้นี้ เดี๋ยวคนก็มาซื้อไปหมดไปก็ไปเสียไปให้ ก็ยืมอีกเขาก็ยืมไปใช้ เอาเงินมาแลกเปลี่ยนเอา เอาเบี้ยมาแลกเปลี่ยนเอา แล้วก็ว่างเปล่าทีนะเดี๋ยวฉันก็ว่างของก็ว่างเนี่ย เหมือนเองยืมอาหารมากินเสร็จแล้วก็ต้องถ่ายทิ้งก็แปลว่าเรายืมมา ยืมปูยืมปลายืมเป็ดยืมไก่ยืมหมูซากเป็ดซากไก่ซากหมูซากปลาซากกุ้งซากหอยซากเขียดซากกบ แล้วก็ยืมมาจากของโลก ไปโกงไปขาวไม่ไปปล้นอย่างไปด้วย ไปปล้นเอาปลามาไปปล้นเอาไก่มาไปปล้นเอาหมูมาไปปล้นเอาหอยมาเอากุ้งมา ไปปล้นเอาผักหวานมาไปปล้นเอามันมาไปปล้นเอาอ้อยมาไปปล้นเอาข้าวมาไปปล้น แล้วก็โกงเอา ต่อชีวิตเขาบ้างเอาของของเขาในโลกมาบ้าง แล้วก็ของเองแท้ๆทั้งนั้นยืมแล้วก็ต้องออกทิ้งชั่วคราว เหมือนลมเนี่ยเราลมเราก็ต้องยืมลมเข้าไป แล้วก็ถ่ายทิ้งออกมาไปคืนละ ยืมอาหารเข้าไปแล้วขี่ออกมาทิ้งแล้วยืมน้ำเข้าไปแล้วก็เยี่ยวออกมาทิ้งแล้ว ทุกอย่างมันบอกอยู่ว่าเป็นของยืม เสื้อผ้าก็เหมือนกันยืมมาใช้ แล้วก็ทิ้งเป็นผ้าขี้ริ้วแล้วกางเกงก็ต้องทิ้ง รองเท้าก็ต้องทิ้งไม่รู้กี่คู่แล้ว มันมีสัจธรรมอยู่ว่าเป็นของยืมทั้งนั้นไม่ใช่ของเราแท้ๆเลย แม้แต่เนื้อหนังมันยังสึกหรอสึกกร่อนไปเลยจิตใจก็ยังยืมเลยยืมอารมณ์นั้นอารมณ์รักก็ยืมมาใช้อารมณ์ชังก็ยืมมาใช้อารมณ์ชอบใจก็ยืมมาใช้อารมณ์เสียใจก็ยืมมาใช้อารมณ์ดีใจอารมณ์สุขอารมณ์ทุกข์อารมณ์ฉลาดอารมณ์ก็ยืมมาทั้งนั้น แล้วก็ต้องส่งคืนส่งคืนส่งคืน สิ่งนี้แหละที่เราโกงแล้วก็โกงฉันจะเป็นโควิดโควิดก็โกงเนี่ยโกงว่าเป็นโควิดอีก เป็นไม่เป็นก็โกงเอาว่าเป็น นะโกงแล้วกลัวกลัวก็โกงโกงก็กลัวกลัวก็โกงโกงก็กลัว โกงก็กลัวนี่ มนุษย์จึงเกิดมาเพื่อมาโกงเอาของโลกว่าเป็นของของเรา แผ่นดินก็ของโลกเนื้อหนังก็ของโลกน้ำก็ของโลก ไฟก็ของโลกลมที่เราลมหายใจก็ของโลก เนื้อหนังของเราคือดินของโลก ต้องเผาลงไปขี้เถ้าเป็นดิน ไฟอบอุ่นในร่างกายพอตายแล้วไฟก็ดับ ความอุ่นก็หายมีแต่ความเย็นชื่น โกงดินไฟของโลกมา โกงลมของโลกคือรูจมูกนี่เอามาแล้วก็ส่งคืนหายใจออกส่งคืนหายใจเข้ายืมมาหายใจออกส่งคืนหายใจเข้ายืมมาหายใจออกส่งคืน เรายืมมาเพื่อจะส่งคืน แต่โกงเลย ไปอยู่ที่ไหนก็โกงเอาแท้ๆของเองแท้ๆของเองแท้ๆของเองแท้ๆนะให้มันคง ทำให้แน่นหนามันคงขึ้น เอาแท้ๆดอกนะเอาแท้ๆดอกนะมนุษย์นี่นะ โกงแท้ๆดอกนะ น่าสงสาร มาเอาแล้วในสุดทุกคนก็ต้องวางมือ แบมือกลับไปเพราะต้องส่งคืนพระเจ้าแผ่นดินก็ยังส่งคืนสู่แผ่นดินเลย รัชกาลที่9ท่านก็ส่งคืนสู่แผ่นดินท่านยืมมาใช้ 80-90 ปีท่านก็ยังต้องส่งคืน ไอ้เรานี่ไม่ได้จะเอาให้ได้เลย จะอยู่แท้ๆจะแน่แท้ๆหมอต้องรักษาได้แท้ๆหมอยังต้องส่งคืนเลย หมอรักษาโควิดก็ยังตายหาตายโหงหมด เดี๋ยวก็ตายหาตายโหงหมด ไม่มีอยู่ เพราะโรคเขามาเขารีบเพราะไอ้พวกนี้มันอยู่นานเกินไปโควิดเลยมาทวงเลยไอ้โควิดก็คือ เจ้าหนี้ลูกของเจ้าหนี้ เจ้าของโควิดจริงๆคือ แผ่นดินกับน้ำ ร่างกายซึ่งเป็นธาตุดินร่างกายซึ่งเป็นธาตุน้ำเขาเลยน้ำมูกน้ำลายของเป็นโควิดเฮ้ยไปทวงมันสิ อเมริกามันเก่งนักไปเอามากหน่อยเนอะ ไปเอาแค่100,000ก็พอคนของมันหมดนี่ประเด็น มันก็เลยสั่งโควิดซึ่งเป็น ลูกหนี้เจ้าหนี้ เจ้าหนี้ใหญ่จริงๆคือแผ่นดิน ลูกหนี้คือโควิด มึงไปทวงมันทีโควิดมึงไปทวงมาทีเนอะ ประเทศไทยเอาแค่50ตัวก็พอ แต่ญี่ปุ่นก็เอาหลายหน่อยถ้าไหนประเทศไหนที่มันเจริญเจริญเอาหลายหน่อย อังกฤษก็เอารองลงมาเนอะสเปนเอาหลายหน่อย และอิตาลีก็เอามันพวกนี้มันเจริญนักโควิดไปจัดการเร็วๆเนอะ ครับโควิดก็บอกครับ ไปทวงแล้วโควิดก็ตามทวงทวงทวงทั่วโลกเลย ก็เจ้าหนี้น่ะเขามาทวงคืนแล้วไปไหนรู้ไหมส่งคืนแผ่นดินหมดเลย ได้แล้วไปไหนเป็นดิน ไอ้คนที่เป็นโควิดตายไปไหนเป็นดิน เจ้าของเดิมเขาอ่ะเขาทวงแล้ว ก็พยายาม ไม่ตายไม่ตายไม่ตายคือเธอ เธอก็บอกเฮ้ย ไอ้หัวใจมาเนี่ยจัดการดิ มะเร็งเลยจัดการเลย ครับครับครับก็บอกพวกที่ลูกน้องมาทั้งนั้น เจ้าหนี้พวกนี้พวกหัวใจเบาหวานความดันมะเร็งอุบัติเหตุ พวกนี้คือลูกหนี้ เขาจะมาทวง เจ้าหนี้คือแผ่นดิน เจ้าหนี้นี่เฮ้ยไปจัดการมาดีนะครับครับครับเขาว่า มึงไปเอาหลายโควิดมึงเอาให้เนี่ยมึงตอนนี้โควิด number one เบอร์หนึ่ง จัดการมาหลายๆเรื่องครับครับครับเขาว่า ประเทศไทยเอาแค่เบาๆก็พออย่าเอาหลายเอาแค่สั่งสอนมันเนอะครับครับเขาว่าโควิดก็วิ่งงับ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 ประเทศนี้งับประเทศนี้งับประเทศนั้น อันนี้แหละคือต้องส่งคืน ส่งคืนสู่แผ่นดินเผาถ้าไม่เผาลงแผ่นดินปีกี่เท่าก็ต้องส่งคืนยัดใส่รู ใส่โลงยัดแผ่นดิน ฝังไว้บนแผ่นดินเห็นไหมส่งคืนอย่างกันนี่ เอาคืนมาเอาคืนมา ครับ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  พวกนี้ก็วิ่งไปกันพวกโรคภัยไข้เจ็บก็วิ่งตามไปทวงเอาชีวิตที่มันยืมมา บางทีก็เอาเด็กน้อยบางทีเอาหนุ่มสาวบางทีก็เอาคนเฒ่าบางทีเอากลางคน บางทีเอาพ่อค้าประชาชน บางทีก็เอาพระเจ้าแผ่นดินบางทีเอาเศรษฐีบางคนเอากรรมกรบางคนเอาราชการ เอาหมด ไปเลยไปเลยไปเลยไปทวงกัน พวกเรานี่ถูกตามทวงแล้ว ยืมเขาแล้วเขาก็จะเอาคืน เจ้าหนี้เขามาทวงแล้ว หนี้เวรหนี้กรรมหนี้บาปหนี้ทุกข์ หนี้โกงแผ่นดินหนี้โกงน้ำหนี้โกงลมหนี้โกงไฟ โกงเข้ามาแล้ว ไม่นานหนอเจ้าของเขาก็จะทวงแล้วเขาทวงแล้วเคาะแล้วนี่ เขาเคาะแล้วนี่ ดูหน้าตาเหี่ยวย่น หนังเหี่ยวปวดขาปวดแข้งเขาทวงแล้วเคาะป๊อกป๊อกป๊อกเคาะขาเอ้ยเอาขามาเนอะ ป๊อกป๊อกป๊อกเคาะหลังเอาหลังมาเนอะเคาะป๊อกป๊อกป๊อกเคาะกระดูกกระดูกมาเนอะเคาะป๊อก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 เคาะหัวมาปวดหัวเนอะเคาะป๊อกป๊อกเคาะฟันเนอะเคาะป๊อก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  เคาะหลังเนอะ เคาะแขนเนอะ เคาะ เล็บเนอะเคาะไปหมดแล้ว เคาะผู้หญิงก็เคาะมะเร็งเต้านมเนอะเคาะป๊อกป๊อกป๊อกปากมดลูกเนอะเคาะผู้ชายก็ลูกหำลูกกระโปงเนอะ เคาะมัด เด็ดอะไร มาแล้วมันทวง แล้วเองจะมันนั่งโกง นั่งโกงขยับไปขยับมานี่โกงหน่อยกระทุบมาเนี่ยโกง นี่มายังไม่เชื่อเองนะ โกงหลังโกงหลังงอสมน้ำหนัก แต่โกงนี่ พอรู้อย่างนี้แล้วเราก็อย่าเป็นคนโกง รีบรู้ตามเป็นจริงเข้าใจเต็มเป็นจริงแล้วรีบใช้มันก่อนที่จะไม่มีโอกาสได้ใช้ร่างกายนี้เป็นของยืมมาใช้เท่านั้นเองในสุดก็ต้องส่งคืนแผ่นดินซึ่งเป็นเจ้าของเดิมดังนี้แลยะถาวาริวาหา ปูราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิพเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณีโชติระโสยถาสพพีติโยวิวัชชันตุสัพ พะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสมิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง